เม
วัดบ้านปง
ทัสสินัง อุทปาติ
อำเภอหางดง
รูปเม
จังหวัดเชียงใหม่วันที่
ติมาจาติมัง
ยี่สิบแปดธันวาคม
อาติพุทธัง
สองห้าหกเจ็ด
โห ติ ธัมมโวจะปัตตวา
เอ้ยมันไม่หมุน
ยาติโกภะคะวะโตอา
แบตหมดหรือไง
วิหังโต มาสมิจะปันไวยาสรณัง ปัญญาเม
หมุนแล้ว
ยสัมมโตโกตัญญาสวิรชังธัมม วิตมะลังธัมมจักโกอุตปา
จังหวัดเชียงใหม่นะอำเภอหางดง
ยัง กิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธ
วัดบ้านปง วันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
ธัม มัง ภวัติเตจะภะคะวตาธัมมจักเก สุเอกังภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปะ
อะไร
เน มิหทาเยอนุตตรัง มัจจักกังภวะติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวากัมมุวาเก วาโลกัสมิ ติ ติระหังตุจเตวดา ภุมมานังเทวานังสันตังสุตวะจาตุมหาราธิกาเทวะสัตตมนุสาเว
ฮะ
สุ
ยอดไหมที่ถ่าย
เห็นดิ
เทวานัง
เห็นดิยอดทำไมไม่เห็นนู่นอ่ะ
ตวาตาวติสาเทวะสัตตมโนสาเวโส วาติสานังเทวานังสัตตังสุตวายามังเทวาสัตตมโนสาเวโสยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมโนสา
วัดบ้านปง
เว
อำเภอหางดง
ตานังเท
จังหวัดเชียงใหม่
วานังสัตตัง
ยี่สิบแปด
สุตวา
ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
มา เท วาสัตตมโนสา
นี่เห็นยันยอด
มานรตินังเทวานังสัตตัง
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน เดินทั้งหนึ่งรอบ โอ้ยจุดสงน้ำมีตั้งหลายที่ เราไปส่งก็ที่เดียว เดินไม่ไหวเว้ยปวดเข่า ปวดเข่า เช้าเช้าไม่ได้กินเลย เก้าโมงแล้ว ใหญ่